แล้วเราเราจะลองมาชิมรสชาติ
คลิปนี้เนี่ยจะมาทำเมนูที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะ แล้วก็ไม่มีเส้นขัดขาว ไม่มีแป้งขัดขาว ไม่มีไขมันทรานนะ แต่ว่าได้คุณค่าสารอาหารสูงมากนะคะ
สวัสดีนะคะเพื่อนๆในคลิปนี้นะเนยจะชวนมาทำราดหน้ากัน ซึ่งวัตถุประสงค์ในการทำอาหารแต่ละครั้งนะคะ จะบอกกับทุกคนอย่างนี้ว่าในเมื่อเราไม่กินเนื้อสัตว์เนาะแล้วเราไม่กินแป้งที่เป็นแป้งโปรเซสแบบนี้นะคะเนยก็จะแนะนำว่าเราควรจะปรุงอาหารให้มันได้คุณค่าอาหารสูงๆ ซึ่งราดหน้าในวันนี้นะคะจะ มีคุณค่าตรงที่น้ำของราดหน้านะคะ จะเป็นน้ำที่เหมือนน้ำซุปโพแทสเซียม ซึ่งน้ำซุปโพแทสเซียมเนี่ยมันเกิดจากการที่ใช้ผักหลายๆชนิดมาใส่รวมกัน แล้วก็เอามาทำเป็นน้ำซุปนะคะ แล้วราดหน้าในวันนี้ไม่มีเส้นนะคะ เพราะเราไม่กินแป้งขัดขาว ไม่กินเส้นขัดขาว แต่ว่าราดหน้าจะเป็นราดหน้าแบบผักนะ จะมีหน้าตาและวิธีการยังไงไปชมกันนะคะ
อื่นนะคะเนจะแนะนำให้ทำซุป ซุปก็คือน้ำราดหน้านะ ซึ่งมันจะมีส่วนประกอบของมะเขือเทศเป็นหลัก เพราะว่าเราต้องการจะได้สารไลโคปีนจากมะเขือเทศนะ ซึ่งมันจะต้องโดนความร้อนไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ความหวานจะได้จากตัวนี้คือหอมใหญ่นะ แล้วก็ โพแทสเซียมก็จะเป็นอยู่ในนี้นะคะ แครอท รวมถึงอันนี้ก็จะสารสีเหลืองนี่ก็มีประโยชน์กับร่างกายนะคะ ในฟักทองนะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปทำกรรมวิธีกันนะว่าจะทำยังไงนะคะ อันนี้คือในส่วนของน้ำมันนะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้เป็น แป้งสาคู ซึ่งมันเป็นแป้งธรรมชาตินะคะ เป็นสาคูจากต้น มันเป็นออร์แกนิก ซึ่งนี้จะนำมาปั่นให้เป็นแป้ง แทนแป้ง แทนแป้งเข้า แทนแป้ง แทนแป้งมันนะคะ อันนี้คือปั่นแล้วนะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอามาทำน้ำราดหน้ากันนะ ส่วนในตัวของราดหน้านะคะ วันนี้เราจะกินก็จะมีผัก อันนี้เป็น คะน้านะคะ แล้วก็ กะหล่ำปีม่วง แล้วก็เห็ด แครอท แล้วก็ดอก ดอกกะหล่ำนะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็เอาไปลวกนะคะ เพื่อนๆ เอาไปลวกน้ำก่อนนะ แต่เดี๋ยวเราไปทำน้ำของอันนี้ก่อนนะคะ วิธีการก็คือ เอามะเขือเทศไปปั่นนะคะ เติมน้ำพอท่วมนะคะ วัตถุประสงค์คือเราต้องการกินให้ได้คุณค่าอาหารเยอะๆนะ อันนี้ปั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเคี่ยวนะคะ เคี่ยวเป็นน้ำมันนะ จะมาลวกผักกันก่อนนะคะ ก็ลวกคะน้าไว้ก่อนนะ มะเขือเทศเทใส่ไป เคี่ยวนะคะ เคี่ยวจนกระทั่งเขางวดนะคะ เคี่ยวให้งวดเลยนะ อันนี้เนี่ยจะใส่ฟักทองไปด้วยนะคะ เพื่อความสวยงาม แต่ที่จริงเราก็ปั่นแล้วนะ แต่เราให้มันสวยงามเวลาที่เราราดลงไปในผัก น้ำอันนี้นะคะ แทบจะไม่ต้องปรุงรสก็ได้นะ จริงๆแล้วมันจะมีความหวาน หวานของ ไอตัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็หวานของมะเขือเทศ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้โม้นะ ต้องลองไปทำเองนะ มันหวานจริงๆนะคะ ใส่อย่างอื่นนะคะ ในความรสชาตินะ ใช้เกลืออย่างเดียวนะคะ เกลือเป็นหลัก เกลือดำเลย ใส่เข้าไป แล้วก็ อันนี้เป็น เม็ดสาคูนะคะ ซึ่งปั่นแล้วเดี๋ยวนี้จะไปละลายน้ำนะคะ เม็ดสาคูซึ่งปั่นแล้วละลายน้ำมันจะใช้ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะนะเพื่อนๆ ก็นำมาละลายน้ำนะคะ ทำให้ละลายก่อนนะ แบบทำให้เขาละลายตัวค่ะ จะได้ไม่ติดกันเหนียวเหนียว พอละลายแล้วก็เทใส่นะคะ เทใส่ไปเลย เร่งไฟแล้วก็คนค่ะ เราเติมน้ำอีกได้นะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เติมน้ำไปอีกนิดนึง มันก็เริ่มจะเหลวๆ แล้วก็ปรุงรส ปรุงรสด้วยเห็ดออร์แกนิกนะคะ นี่เลย เนี่ยจะใส่รสอูมามิเข้าไปด้วยนะ ใส่นี้เพราะว่าเดี๋ยวมันเวลาไปโดน ไปโดน ไปกระแทกโดนความร้อนแล้วเขาจะชื้นค่ะ ผงเห็ด แล้วก็ผงรสหอมร้อนนะคะ นี่ก็จะใส่ไปประมาณ มันอยู่ที่เราเลยค่ะ ที่จริงจะใส่ข้างนอกก็ได้นะ เอามาใส่ข้างนอกอีกต่างหากก็ได้ ใส่เข้าไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ปรุงรสข้างนอกได้ แต่ว่าเน้นแนะนำว่า ใส่มะนาวอย่างเดียวก็โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่จานกันนะ เทราดลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นราดหน้าสูตรสำหรับ คือบำรุงร่างกายได้ดีมาก แล้วเราทานน้ำราดหน้าได้ทั้งหมดเลยนะ เรียบร้อยแล้ว นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาปรุงแล้วเราเราจะลองมาชิมรสชาติกันดูนะคะเพื่อนๆนะคะ ใส่ผงหอมร้อนไปเพิ่มไปนิดนึงได้ค่ะ แล้วก็ผงเห็ด อันนี้เพิ่มความอร่อยของตัวเองนะคะใส่ไป เป็นพริกหวานสีแดงนะคะ ที่แรกเนี่ยคิดว่าจะต้องปรุงนะคะไปไปมาๆคือรสชาติมันขาดถ้าจะขาดก็คือพอใส่อูมามิไปนะพอใส่สองตัวนี้ไปนะคะก็จะทำให้รสชาติ ดีแบบว่าดีขึ้นเลยไม่ต้องไปใส่อะไรแล้วนะคะ อืมเพราะว่าจริงๆในนี้เขาจะมีเกลือชมพูอยู่นะ แต่ถ้ารู้สึกขาด ถ้าจะขาดก็ขาดความเค็มนิดนึงเพราะนี้ไม่ได้เพราะหม้อมันใหญ่เนี่ยใส่เกลือนิดเดียวก็จะเติมเกลือไปอีกหน่อยนึงนะคะ อันนี้น้ำตาลไม่ต้องใส่เลยนะเขาอร่อยด้วยตัวของเขาเองแล้วน้ำซุปเนี่ยเป็นไปได้ซดให้หมดนะคะเพราะว่ามันเป็นซุปโพแทสเซียมนะมันมีสารอาหารเต็มไปหมดอยู่ในซุปอันนี้ในสูตรของหมอเกอร์สันเนี่ยก็ให้ทำน้ำซุปแบบนี้ทานนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะบอกแบบนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่มีหนังสือครัวไร้ผงชูรสนะคะ ปกติขายอยู่สี่ร้อยตอนนี้ยังราคาสามร้อยอยู่นะคะหนังสือครัวไร้ผงชูรสมากกว่าการทำอาหารก็คือเพื่อนๆจะได้รู้ว่าวิธีทำอาหารที่ดีกับร่างกายมันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวลองมาชิมกันก่อน อืมอร่อยมากเลย มันจะแบบนัวๆมันๆแบบ มันจะแบบมีความมันมีความนัวบอกไม่ถูกค่ะมันหวานแบบมันไม่ได้หวานแบบประเจิดประเจ้อนะคะมันหวานแบบ หวานกลมกล่อมค่ะ อืม หวานธรรมชาติเดิมๆของเขานะคะ ส่วนพริกหวานนะเพื่อนๆพริกหวานนี่เขามีวิตามินซีเยอะเนี่ยไม่ได้เอาไปผัด ก็เอามาใส่แบบนี้นะคะ อืม ก็จะได้ความหอม ประเด็นมันอยู่ที่น้ำนะคะ น้ำเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะปั่นอย่างอื่นใส่ไปได้นะ สมมุติว่าเราอยากจะได้ สีเขียวเนาะเราก็ เอาลงไปปั่นเทคนิคมันอยู่ที่การทำน้ำซุปแล้วเรากินน้ำซุปแบบนี้เราจะได้สุขภาพทุกๆการกินจะได้สุขภาพ แบบกินกี่ทีก็ได้สุขภาพกินน้อยแต่กินของมีคุณภาพเพื่อสุขภาพแบบนี้มันดีต่อร่างกายนะคะ อืม พริกหวานนี่เขาหวานสมชื่อเลยนะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ อืม พริกปาปริก้า ถ้าใคร ถ้าใครทานเป็นผง เดี๋ยวนี้จะเขียนเอาไว้ เพราะว่ามี มีอยู่ท่านหนึ่งให้เนเขียนปาปริก้านะ เผื่อไปซื้อจากที่อื่นเนาะ ก็คือพริกที่ทำมาจากพริกหวานแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าพริกปาปริก้าอย่างนี้นะ อืม สำคัญตรงน้ำซุปนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไอเดียนี้ไปทำดูนะคะ เพื่อทำให้เรากินอาหารเป็นยาเนาะ อาหารเพื่อสุขภาพ ส่วนใครที่อยากจะได้หลายหลากหลายเมนูนะคะ ดูตามคลิปไม่เข้าใจก็ซื้อหนังสือไปได้นะคะ ก็หวังว่าทุกคลิปจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพที่ดี สุขภาพที่แข็งแรง กินอาหารให้เป็นยากันนะคะ